สำหรับตอนนี้นะครับเรามีระบบอยู่สองระบบครับก็คือระบบตัว แอล อี ดี สีแดงนะต่อกับตัวต้านทาน หนึ่ง เค แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้านบนก็คือตัว แอล อี ดี สีเขียวต่อกับตัวต้านทาน ห้า เค นะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าสองระบบนี้มันแตกต่างกันอย่างไร เราก็มาเขียนวงจรก่อนนะวงจรแรกเราต่อไฟ ห้า โวลต์เนาะเราใช้ ห้า โวลต์นะแล้วก็ต่อกับตัว หนึ่ง เค อันนี้คือ หนึ่ง เค นะ หนึ่ง เค เนี่ยจากขาไหนก็ได้นะมันเหมือนกันนะแต่ว่าเจ้าตัว แอล อี ดี สีแดงเนี่ยมันจะมีขาที่มันงอกับขาตรงนะเราต่อเข้ากับขางอเนี่ยหมายความว่าไฟมันจะเข้าที่ขั้วบวกของมันแล้วก็ออกทางขาตรงก็คือขั้วลบนะดังนั้นอันนี้คือตัว แอล อี ดี เนาะ แอล อี ดี อ่านี่คือหลอดไฟ อันนี้คือขั้วบวกของมันก็คือขางอแล้วก็ออกทางขั้วลบเพราะว่ากระแสมันจะไหลทิศนี้ นะครับกระแส I เนี่ยมันจะไหลทิศนี้แล้วก็เข้าทางขั้วบวกออกทางขั้วลบมันก็จะทำให้ไฟตรงนี้สว่างนะครับกับกรณีที่สองก็คือเปลี่ยนตรงนี้นะจาก หนึ่ง เค เป็น ห้า เค นะฮะและก็เหมือนเดิมนะดูขานะแล้วก็ต่อออกมาเนี่ยมันจะเป็นวงจรง่ายๆก่อนอันดับแรกนะทีนี้เนี่ยพอได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเรารู้กฎของโอห์มเนาะ I เท่ากับ V ส่วน R มันคือห้าหารด้วย หนึ่งพัน กับอีกตัวหนึ่ง V ส่วน R เท่ากับห้าหารด้วย ห้าพัน นะสิ่งที่มันแตกต่างคืออะไรปริมาณกระแส มันแตกต่างนะอันนี้คืออะไรห้ามิลลิแอมป์นะส่วนตัวนี้ก็คือหนึ่งมิลลิแอมป์ นะครับ ตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะกระแสมันจะไหลผ่านแค่หนึ่งมิลลิแอมป์ ตัวนี้จะไหลผ่านห้ามิลลิแอมป์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ลองเดา นะเดี๋ยวเราไปดูในการทดลองเลยฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือ สีแดง นะตัวนี้นะมันจะสว่างมากกว่าตัวนี้นะไฟห้าโวลต์เหมือนกันนะเดี๋ยวเราต่อพร้อมกันเลยนะจ่ายไฟห้าโวลต์เข้ามาแล้วก็ดูว่าสีแดงกับสีเขียวตัวไหนมันจะสว่างมากกว่าแต่ตอนนี้ผมเดาแล้วว่าตัวตัวสีแดงเนี่ยมันจะสว่างมากกว่าเพราะว่ากระแสมันไหลผ่านมากกว่า แล้วเดี๋ยวไปดูครับ สำหรับตอนนี้นะครับวิธีในการทำก็คือเราปรับให้ตรงนี้มันเป็นห้าโวลต์ก่อน อ่าผมก็ปรับตรงนี้เนาะปุ่มนี้นะปุ่มนี้คือปรับหยาบนะ ปุ่มนี้คือปรับหยาบอ่าได้ห้าโวลต์แล้วตรงนี้มันขึ้นห้าโวลต์ก่อนนะนะห้าโวลต์ก่อนนะครับเพราะว่าเราตั้งกติกาไว้ว่าห้าโวลต์เราก็ต้องการห้าโวลต์นะครับปุ่มละเอียดไม่ต้องแล้วตรงนี้มันห้าโวลต์แล้ว จากนั้นเนี่ยมันมีสายอยู่สองเส้นเนาะ สีดำกับสีแดง เห็นไหมสีดำกับสีแดง ผมก็เอาสีแดงเสียบเข้ากับตัวสีแดงที่เป็นไฟบวกนะครับ และก็ผมก็เอาตัวสีดำใส่เข้าไปตรงเครื่องหมายลบนะ มันจะได้คู่กันเป็นแดงกับดำนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยว เพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์กันนะ มันไม่มีอะไรลิงก์เลย โอเค สมมุติว่าเราเสียบแหล่งจ่ายเรียบร้อยแล้วนะ แดงก็คือขั้วบวกใช่ไหมดำก็คือขั้วลบใช่ป่ะ ตามตามไดอะแกรมของเราเลย ทีนี้เราต้องการให้ LED มันติดใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้ หนีบที่ตรงขาของตัวต้านทานนะครับ ตอนนี้มันไม่ติดเพราะว่ามันไม่ครบวงจร ถ้าเกิดว่ามันจะติดก็เอาไอ้นี่มาหนีบ เห็นไหมครับ สีแดง ไฟมันผ่านแค่หนึ่งมิลลิแอมป์น้อยกว่า ห้า เท่านะ ตัวนี้มันจะต้องสว่างน้อยกว่า อ่ะเราก็หนีบนะ เราก็หนีบ เห็นไหม ไฟขึ้นมานิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆนะ ไฟขึ้นมานิดเดียวแต่ติด เมื่อเทียบกับตัวสีแดงแล้ว สีแดงเนี่ยมันสว่างเยอะนะครับ อ่ะทีนี้เพื่อความแตกต่างให้มันเห็นได้ชัดเนี่ย เดี๋ยวผมลองสลับตัว LED แล้วกัน อ่ะสีแดงมาไว้นี่ สีแดงไว้ สีเขียวมาไว้นี่บ้าง เอาให้มันตรงช่องกันนะ นะ พอตรงช่องแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันสว่างกว่าเดิม เห็นไหม อันนี้คือผ่านมา ห้า มิลลิแอมป์อ่ะ สีแดง อ่ะ สีแดงตรงนี้ หนึ่ง มิลลิแอมป์ นะครับ มันก็จะสว่างน้อยกว่านะครับ ก็ ก็เป็นอันว่าตรงนี้นะฮะ เป็นการโชว์ว่าเราจะต่อมันครบวงจรได้อย่างไรนะฮะ เอาแบบง่ายๆก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา เราไม่สามารถที่จะทำให้มัน มันติดได้แบบนี้เนี่ย แสดงว่าเรายังใช้ protoboard ไม่เข้าใจ เนี่ย อย่างนี้ไฟติดเห็นไหมมันสว่างมากกว่าเดิมนะครับ อ่านี้สีเขียวนะ เดี๋ยวให้ดูสีเขียวชัดๆ สีเขียวมันจะสว่างน้อยกว่าสีแดงอยู่ละ อ่า ตรงนี้นะ สีเขียว สีเขียวตะกี้นะ มันสว่างแล้วเนาะ อ่า ทีนี้กระแสน้อยลง กระแสน้อยลง ความสว่างมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย นิดเดียว ติดเดียวจริงๆนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับว่าเราจะเอามิเตอร์เนี่ยมาวัดค่าของกระแสและก็แรงดันอย่างไร